ค่ะสวัสดีค่ะมาเจอกันช่วงเสียเงินนะคะเช้าๆเลยนะคะ วันศุกร์นะคะ ตื่นมาก็เมื่อวานซื้อของมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราช็อปอีตรงพวก Michael Kors ไปแล้ว1เซตนะคะแล้วเราก็มาดูอีกเซตหนึ่งนะคะ ที่เราไปช็อปมาเมื่อวานนะคะ ค่ะ
ค่ะมาเลยค่ะ อันนี้นะคะ ใบนี้ว่างนะคะนี่ค่ะ สีดำสวยมากค่ะ นี่เป็นสินค้าจากช็อปใหญ่นะคะช็อปใหญ่ก็คือช็อป retail shop นะคะ ไม่ใช่โค้ชนะคะ นี่ค่ะ ข้างในเป็นซิปเห็นไหมคะ ใส่คอมพิวเตอร์ได้ค่ะ สีดำนะคะ ว่างหนึ่งใบค่ะ อันนี้นะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ของน้องคนนั้นนะคะทั้งเซตเลยค่ะ ถังนะคะ สีสวยไหมพอไหมเมื่อคืนจะทำรีวิวแล้วแสงมันไม่มีนะคะ แสงมันไม่สวยนี่เห็นไหมกระเป๋าตังค์นี่ก็เป็นแบบ ใส่ได้12 บาทนะคะซิปโดยรอบปิดเงินไม่ให้รั่วไหลออก อันนี้มีเจ้าของวางไว้ตรงนี้ อันนี้ก็ เมื่อวานไปอยู่ช็อปนะคะเขาสั่งแต่พอดีว่าก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะที่บอกเราตอนนั้นแต่คือเราก็ซื้อมาแล้ว แต่ก็มีอีกเจ้านึงก็ ไม่พูดอ่านข้อความแต่ไม่ตอบนะคะก็นี่ค่ะว่างนะคะเห็นใจฉันด้วยค่ะ ซื้อมาจ่ายเข้าไปก็จ่าย 100% เข้าใจไหมคะ เราจ่ายไปเราก็จ่าย 100% นั่นแหละ โอเคเสร็จหนึ่ง อะไรหล่น นี่ค่ะ มินิเบนเน็ตนะคะ เคยรีวิวไปแล้วนะคะ อันนี้ว่างหนึ่งใบค่ะ มีเจ้าของหนึ่งใบนะคะ ของคุณดุษฎีพี่พิมพ์จำได้อ่ะฮะ อันนี้ก็รุ่นสนูปี้สีนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะคะดิฉันไม่ได้ไปปลูกค่ะซื้อจาก outlet จริงๆนะคะ ไม่ได้ไป สั่งของก๊อปของก๊อปที่ไหนนะคะ ขายของจริงๆค่ะนี่ค่ะเห็นไหมเป็นรุ่นหนัง cross grain นะคะ ใบเล็กที่ชอบสีน้ำตาลนะคะ มันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะนี่แล้วข้างในก็จะเป็น Snoopy print อยู่ตรงนั้นเห็นไหมเป็นรูป Snoopy ตรงนี้ค่ะ มีสายคล้องทุกอย่างนะคะ Limited Edition ค่ะ โอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะต่อไปนี่ก็เป็นของลูกค้านะคะ นี่ก็เป็นแบบใบสีดำนะคะเห็นไหมแต่เป็นหนังอย่างดีนะคะ ของคุณหนิงกับของคุณพัฒนาพรนะคะ แล้วก็นี่ค่ะสีนี้มีเจ้าของแล้วนะคะแล้วก็ วางไว้ตรงนี้นะคะ เสร็จต่อไปใบนี้ค่ะ ใบไซส์ใหญ่นะคะ เราสังเกตได้นะคะ ของคุณอะไรนะที่ทำงานธนาคารกรุงไทยอ่ะ <laughs> ลืม ค่ะข้างหลังก็จะเป็นช่องพิเศษแต่รุ่นนี้ไม่มีด้านหลังเห็นไหมข้างในก็จะอันนี้ขนาดนะคะ อันนี้9x6อันนี้11ได้ค่ะอ่ะฮะ อันนี้มีเจ้าของหนึ่งนะคะพี่พีมี2ใบนะใบนี้อีกใบนึงห่อไปละของคุณที่อยู่ธนาคารอันนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ ก็ของคุณ Apple 1ใบ วางไว้ตรงนี้แล้วก็ว่าง1ใบนะคะ อันนี้นะคะ มีสายนะคะ สวยมากค่ะยากมากนะคะเสร็จอีกหนึ่งเสร็จ โอเค อันนี้ของน้องเขาเรียกว่าอะไรนะที่อยู่ประเทศลาวอ่ะฮะน้อง ลืมชื่ออะฮะสินาดีไปพูดชื่อนามสกุลเขาอีกนี่ค่ะ ก็นี่นะจ๊ะเรียบร้อยแล้วจ้าของผู้ชายที่ห่อไปแล้วนะคะ แล้วก็นี่ก็ว่างหนึ่งใบนะคะกระเป๋าตังค์มือคุณไม่สวยเลยอีวิกกี้แบบเนี้ย ขอแสงนิดนึง นี่ค่ะ ว่างหนึ่งใบนะคะวางตรงนี้ เข็มขัดเดี๋ยวนี้มันเป็นเข็มขัดแบบหัวนะคะก็ทำรุ่นใหม่แล้วมันจะ ขนาดมันจะเล็กลงกว่าเดิมนิดนึงนะคะ แต่ความยาวเท่าเดิมนะคะพอความยาวเท่าเดิมนะวิกกี้เอามาสิสายวัดมาโอ๊ยกางเกงแบบนี้ไม่ขาดตูดใช่ไหมเดี๋ยวอายเขาตายอีดอก ชุดนอนบางชุดมันจะมีชุดเก่งของมันเข้าใจไหมคะ นี่ค่ะ ความยาวนะคะ วัดกันให้เห็นเลยค่ะ 49 นิ้วค่ะความยาวนะคะนี่เป็นหัวแบบใหม่นะคะแต่ก่อนหัวอันใหญ่จะใหญ่กว่านี้นิดนึงทำมาให้มันดูกระทัดรัดอันนี้ของลูกค้าค่ะ2อันนี้นะคะของน้องนุกแล้วก็ของน้องอะไรนะมิกิอะไรสักอย่างค่ะอ่ะฮะ โอเคลำไยไปไหม ค่ะต่อไปนะคะนี่ก็เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะของรุ่น limited นะคะนี่ข้างใน12 บาทเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ matching กันได้เลยนะคะเห็นไหม วาง วาง เดี๋ยวค่อยแยกมันปวดหัวละอันนี้ของลูกค้านะคะที่พี่พิมไปเอามาให้นะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นช่องใส่บัตรได้2ช่องเห็นไหมวิกกี้อย่ามาสลวนแถวนี้อีดอก อันนี้ของน้องไผ่นะคะสีชมพูนี่เห็นไหม12 บาทอันนี้มีสีขาวสีดำแล้วก็สีชมพูนะคะ ต่อไปอันนี้ของคุณลูกค้าสั่ง1ใบนะคะสีส้มนะคะโง่เฮงนะคะซิปโดยรอบ อันนี้ของคุณลูกค้าสั่งนะคะในเพจนะคะอันนี้สีดำเริ่มหายากค่ะกระเป๋าตังค์แล้วมีสีขาวนะคะสีขาวกำลังสั่งไปนะคะน้องนุกเดี๋ยวเขาจะชิปมาให้ที่บ้านนะคะเพราะเขาไปแถวนี้มันไม่มีเลยเขาก็เลยต้องไปสั่งทางแคลิฟอร์เนียแล้วเขา ship มาให้ค่ะอย่างนี้มีสีขาว2นะคะของน้องนุก1ดังนั้นจึงว่าง1นะคะ สีส้มใบนี้ว่าง1นะคะมีทั้งหมด2ใบนะคะ เมื่อที่ก่อนมี2ใบหมดแล้วได้อีก2ใบค่ะ ว่าง1นะคะวันนี้ลำไย แล้วกระเป๋านี้2ใบนะคะห่อไปแล้วเมื่อวานใบหนึ่งหน้าของคุณครูนะคะของคุณครูน้องอะไรนะลืมชื่ออลิสอะไรสักอย่างนะคะอันนี้ว่าง1ใบนะคะตรงนี้ ต่อไปเรามาดูของเซ็ตนะคะนี่ค่ะ มีสีน้ำตาลลูกหลงนะคะอันนี้ก็จะเป็น card holder อย่างนี้เราแยกแค่ที่2ส่วนที่จริงมันก็คือไส้อันนี้ก็ใส่บัตรได้ทั้งหมด8บัตรนะคะมีช่องทั้งหมด ในใส่เงิน1ช่องแล้วแฝงกับพวงกุญแจด้วยนะคะสำหรับท่านชายใดที่สนใจนะคะนางเพิ่งตื่นนะคะอย่าว่านางนะคะนางอาจจะวีนอันนี้ได้มาอีกกล่องเดียวค่ะตามล่าหากล่องเดียวเหมือนกันค่ะนี่ แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะข้างในก็จะเป็น นี่เป็นรุ่น limited edition นะคะทำมาช่วงคริสต์มาสแค่นั้นนะคะแล้วก็พวงนะคะพวงสว่างนะคะแต่ที่อยากจะโชว์ก็คืออันนี้ค่ะ ไม่เคยเอามาเลยใช่ไหมคะเป็นใบใหญ่ค่ะนี่ แบบผู้ชายนะคะแต่ถ้าผู้หญิงห้าวๆอยากจะซื้อไปก็แล้วแต่นะคะ นี่ปังก็นี่ไงล่ะ12 บาทนะคะแต่นี่เป็นของผู้ชายนะคะสนใจก็ถามKAREN PEEM มาได้ค่ะมีเซตเดียวนะคะเป๋าตังค์มีอย่างละเซตค่ะแล้วก็ที่สำคัญเรามาดูนี่ค่ะ เดี๋ยวมาลุยบุยใหม่
นี่ไงล่ะผ้าพันคอนะคะ สีครีมค่ะเป็นลาย C นะคะเห็นไหม C ใหญ่นะคะจะไม่ค่อยเห็นเลยนะคะจะไม่ค่อยมี นั่นแหละความยาวพี่พิมพ์ก็อยากจะวัดนะคะแต่ก็เดี๋ยวก่อนฉัน มีสีครีมนี้นะคะสี off-white สีแดง แล้วก็สีเทาเห็นไหมสีเทาก็เห็นนี่ชัดนะคะแต่พี่พิมพ์ชอบสีขาวอะดูสะอาดตาดี สีเทา สีแดงนะคะ เราแกะสีนี้สีแดงเดี๋ยวจะว่าไม่ได้ดู มันออกแดงไม่สว่างมากกำลังดีค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำการวัดกันเลยนะคะ ตั้งแต่ หาง ใช่ค่ะ68ค่ะถ้าจำไม่ผิดนะคะ ใช่ค่ะ72คูณ เท่าไหร่72คูณ42ช่วยจำด้วยนะดูคลิปแล้วก็กดให้ด้วยนะเผื่อลูกค้ามาถาม72คูณ42นะคะนั่นแหละค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นนาฬิกานะคะ อันนี้ขนาด 39-40 นะคะ ของผู้ชายค่ะ อันนี้เป็นแบบยูนิเซ็กชายหญิงใส่ได้สี pink gold อันนี้หน้าปัดเป็นสีทองสายสีน้ำตาลนะคะ 39 ค่ะ อันนี้ของน้องผู้หญิงฝากซื้อค่ะ อันนี้ขนาด 36 นะคะ
ค่ะต่อไปนะคะก็เป็นสินค้าที่มีอยู่นะคะที่ค้างนะคะ อันนี้ก็นี่ค่ะ รุ่นถังมาก็ไม่ใช่รุ่นโดมแบบใหม่นะคะนี่ก็ใส่โทรศัพท์ได้ข้างในนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะเขาออกแบบมาใหม่ ที่ล็อกก็จะอยู่อย่างนี้เลยเห็นไหมไม่ต้องมาล็อกแต่ก่อนต้องล็อกตรงหูใช่ไหมนี่เขามีที่ล็อกพิเศษสวยค่ะ ใบนี้ก็สวยนะคะ รุ่นเคลซี่ค่ะข้างในสีแดงนะคะซิปมีสายเหมือนเดิม ต่อไปนะคะสนูปี้ก็เหลือแดง1ดำ1แล้วก็น้ำตาลที่ได้มาเมื่อวาน2นะคะ ต่อไปก็ รูบี้ค่ะ เหมือนเดิมถ้าใครได้ดูนะคะ นี่ค่ะมีสาย2แบบนะคะ สายโซ่แล้วก็สายโซ่แล้วก็สายหนังนะคะ ใช้งานได้ทั้งหมด3แบบนะคะ ต่อไปสีเขียวเหนียวซับเหลืออยู่1นะคะ มันไม่ใช่เขียวเขียวสะท้อนแสงนะคะ มันเขียวแบบว่า เขาเรียกว่าเขียวอันนี้ค่ะ เขียวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่เขียวสวยค่ะ คล้องแขนนะคะ เป็นของน้องอะไรนะนั้น1คนนะคะต้องไว้ตรงนี้ แล้วก็เหลือดำกับแดงนี่ไงไปคู่กันเลย นั่นแหละ ทักมานะ ต้องมีเป็นเซตค่ะ limited แล้วก็ถังนะคะ สีขาวหายากแล้วค่ะตอนนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ของผู้ชายนะคะ นี่ค่ะ สีเขียวขี้ม้านะคะ แล้วก็ Kate Spade สีกรมข้างในส้มใส่บัตรได้ตามนี้เหลือ1นาฬิการอบแล้วนะคะ Marcs by Marc Jacobs เหลือ1แล้วก็ที่ได้มาวันพุธพฤหัสที่ผ่านวันพุธนะคะ Kate Spade Michael Kors นะคะ ใส่บัตรได้ถอดสายได้นะคะ ใส่ iPhone 6 Plus ได้ช่องซิปต่างๆนานาเห็นไหมตรงกลางนี่ใส่โทรศัพท์นี่ใส่บัตรสายถอดได้นะคะ นี่จะใช้เป็นกระเป๋าตังค์ก็ได้ หรือเราจะใส่สายคล้องเป็น cross body ก็ได้นะคะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สนใจก็ติดตามกันได้เลยนะคะที่ IG KLOSET_KP แล้วก็สนใจอะไรจะตอบเร็วที่สุดก็คือ Line นะคะ _@opw4479 นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ไว้ใจกันแล้วก็อุดหนุนกันค่ะ Love you ค่ะ
นี่ค่ะที่เรารีวิวไปตะกี้นะคะ ปุ๊บ อันนี้คือที่แพ็คนะคะวันนั้นที่เป็นพวก Michael Kors Coach เห็นไหมคะ เห็นไหมนี่ Swagger รุ่นเล็กนี่แพ็คเรียบร้อยค่ะเตรียมส่งออกนะคะ
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันครูคุณพิมพ์ตอนเย็นแล้วกันนะคะ